ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ยอดโหวต save ทับลานพุ่ง 70,000 น้าหงาโผล่ร่วมค้านก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับประชาชนนะครับที่ออกมาช่วยกันนะครับ save นะครับทับลานแน่นอนครับว่าผืนป่าเป็นสมบัติของชาติที่นะครับคนไทยทุกคนไม่ว่าจะกลุ่มไหนไม่ว่าจะสีไหนไม่ว่าจะพวกไหนต้องลุกขึ้นมาปกป้องเพราะว่ามันคือทรัพย์สมบัติของชาติที่จะต้องตกเอาไว้เป็นลูกหลานของเราในอนาคตแต่ถ้าเราปล่อยเอาไว้นะครับให้นายทุนเอ่ยนะครับนักการเมืองเอ่ยนะครับข้าราชการเอ่ยนะครับใช้ขบวนการทางกฎหมายหรือใช้นโยบายที่ตัวเองสามารถออกได้ที่ตัวเองกำหนดได้แล้วออกมานะครับทำให้ผืนป่าเนี่ยนะครับโดนรุกโดนทำลายเข้าไปเรื่อยๆอันนี้อีกหน่อยป่าไม้ก็จะไม่เหลือนะครับอันนี้คือต้องบอกว่ามันเป็นขบวนการนะครับเป็นขบวนการเลยครับตอนนี้นะครับก็อย่างที่บอกว่าทำไมต้องออกมา save ทับลาน ที่ทับลานเนี่ยครับจะสูญเสียไปประมาณ 2.6 แสนไร่ซึ่งไม่ใช่น้อยเลยแน่นอนครับหลายๆคนก็ออกมาเฮ้ยมันมีที่ประชาชนทำมาหากินอยู่อะไรทำมาหากินอยู่นะครับตามข้อมูลที่ออกมานะครับที่ที่ประชาชนทำมาหากินก็ให้ประชาชนทำมาหากินครับแต่ไม่สามารถซื้อขายเปลี่ยนมือได้โดยเด็ดขาดไม่สามารถซื้อขายเปลี่ยนมือได้โดยการแต่ตกทอดอันนี้ตกทอดจากลูกนะครับไปหาจากพ่อไปหาลูกอะไรเงี้ยตกทอดไปได้เพื่อเป็นที่ทำมาหากินอันเนี้ยนะครับก็เพื่อจะรักษาผืนป่าและรักษาสมบัติของชาติเอาไว้ถูกต้องแต่วันนี้มันมีขบวนการที่พยายามจะเปลี่ยนนะครับจะเปลี่ยนนะครับจากที่นะครับเอาไว้ทำมาหากินอย่างเดียวเพื่อเปลี่ยนเป็นโฉนดเปลี่ยนเป็นอะไรก็แล้วแต่เพื่อจะเปลี่ยนในการซื้อขายได้เพื่อจะเปลี่ยนมือได้อะไรได้สุดท้ายแล้วถ้าปล่อยแบบนี้นะครับอนาคตแน่นอนครับคนเหล่านี้ก็จะนะครับเอาที่เหล่านั้น ไปขายถ้าวันนี้อยากเอาไว้ที่ทำมาหากินที่อยู่อาศัยนะครับที่นะครับประกอบสัมมาอาชีพทำไมจะต้องคิดจะเอาไปขายจะเอาไปอย่างงู้นอย่างนี้ด้วยแต่ถ้าคิดว่าเฮ้ยเรามีที่แต่ไม่สามารถที่จะเอาไป เอาไว้จำนองกับธนาคารได้อะไรได้นะครับก็แก้เงื่อนไขให้สามารถเอาไปจำนองธนาคารได้แต่ไม่สามารถเปลี่ยนมือได้มันก็น่าจะทำได้ดีกว่าหรือเปล่าเราอย่าแก้ปัญหานะครับโดยแก้ที่ปลายทางแต่ต้องแก้ที่ต้นทางณวันนี้นะครับสิ่งที่ทำทั้งหมดก็คือ ให้ชาวบ้านไปถือครองนะครับหลังจากไปถือครองปุ๊บอะไรปุ๊บก็จะทำการนะครับใช้ขบวนการต่างๆใช้ได้บอยต่างๆเพื่อจะเปลี่ยนนะครับจากชาวบ้านไปเป็นของนายทุนนั่นก็คือทำให้การซื้อขายได้การออกโฉนดการออกเอกสารสิทธิ์การออกอะไรเพื่อจะเปลี่ยนมือหรือเปล่าอันนี้คือสิ่งที่นะครับบอกได้เลยครับว่าถ้าที่ทับลานผ่านไปได้นะครับแน่นอนครับที่อื่นๆอีกหลายที่ที่เป็นแบบนี้มันก็จะเป็นโมเดลอย่าลืมนะครับทุกวันนี้ พยายามเข้าไปตัดไม้ทำลายป่าพยายามเข้าไปถางแล้วก็ทำเป็นไร่แล้วก็บอกว่าเป็นของชาวนาแต่จริงๆแล้วนะครับคือพวกนายทุนเป็นคนให้นะครับชาวบ้านหรือคนไทยนะเข้าไปทำนะครับแล้วจ้างเป็นเงินจ้างเป็นอะไรแล้วเข้าไปครอบครองเพื่อที่จะเอานะครับทรัพย์สมบัติของชาติมาเป็นของนายทุนเป็นขบวนการแบบนี้มีอยู่นะครับอธิบดีชี้ save ทับลานเนี่ยเผยยอดโหวตผ่านเว็บอุทยานแห่งชาติเนี่ยพุ่งขึ้น 70,000 คาดนะครับสิ้นเดือนหลักแสนน้าหงาโผล่ร่วมค้าน เมื่อวันที่ 8 กรกฎาคมกรณีที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเปิดรับฟังความคิดเห็นเพิกถอนพื้นที่อุทยานแห่งชาติทับลานจำนวน 265,286.58 ไร่ออกจากการเป็นพื้นที่ป่าอนุรักษ์เพื่อนำไปเป็นที่ดินเพื่อการเกษตรกรรมโดยได้เปิดรับฟังความคิดเห็นระหว่างวันที่ 28 มิถุนายนถึงวันที่ 12 กรกฎาคม 2567 นั้นนายอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้ให้สัมภาษณ์ว่าเบื้องต้นส่วนการรับฟังความคิดเห็นในพื้นที่ดำเนินการเสร็จแล้วเสร็จเมื่อวันที่ 4 ถึงวันที่ 5 กรกฎาคมที่ผ่านมาส่วนจะรับฟังความคิดเห็นผ่านเว็บไซต์กรมอุทยานจะสิ้นสุดในวันที่ 12 กรกฎาคมนี้ล่าสุดวันนี้ได้รับรายงานจากเจ้าหน้าที่ว่ามีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นผ่านเว็บไซต์ของกรมอุทยานแล้ว 6-7 หมื่นคนคาดว่าเมื่อสิ้นสุดการเปิดรับฟังความคิดเห็นน่าจะมีผู้แสดงความคิดเห็นถึงหลักแสนคน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าล่าสุดนั้นนะครับนายสุรชัยจันทิมาธรหรือว่าน้าหงาคาราวานศิลปินเพลงเพื่อชีวิตได้โพสต์เฟซบุ๊กคัดค้านการเพิกถอนพื้นที่อุทยานแห่งชาติทับลาน 265,286.58 ไร่ออกจากการเป็นป่าอนุรักษ์โดยระบุว่า1เสียงจากเรานะครับก็ต้องบอกก่อนว่าอันนี้คือข้อมูลครับก็อย่างที่บอกว่าประชาชนต้องช่วยกันออกมานะครับต่อต้านในเรื่องนี้ไม่ให้นะครับ อุทยานแห่งชาตินะครับถ้าวันนี้นะครับ ถอนออกไปเนี่ยรับประกันได้ว่าทรัพย์ที่ดินทรัพย์สมบัติตรงนี้นะครับจะตกไปอยู่ในมือของนายทุนในกลุ่มนายทุนไม่ได้อยู่กับประชาชนต้องให้เป็นป่าอนุรักษ์แล้วให้ทางอุทยานนะครับจัดสรรให้กับประชาชนที่เขาอยู่ทำมาหากินก็ทำมาหากินกันต่อไปแต่ไม่มีสิทธิ์ซื้อขายไม่มีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนมือได้อันนี้คือสิ่งที่จะรักษาทรัพย์สมบัติของชาติเอาไว้ได้ครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ